ส้มลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย เอ้ยมาตบแม่อีก ลงมาเลย ต้นไม้หักหมดแล้ว ลงมาเลยมาตบเขาอีก มาตบเราอีกมาตบเราอีก มาตบแม่อีก ใคร ใครแอบปีนขึ้นต้นไม้แม่ ตัวนี้เหรอ โอ้โห หมองนอนเพิ่น ฮะ ส้ม ส้ม คือไปนอนสูงแท้ ฮะ มึง ฮะ ส้ม ต้นไม้แม่หักแล้วขึ้นไปนอนสูงแท้ แล้วเสือหน่อยก็คือไปนอนลำบากเถอะลูก ฮะ ส้มลงมา ลงมาเลย ลงมาเลย เอ้ยมาตบแม่อีก ลงมาเลย ต้นไม้หักหมดแล้ว ลงมาเลยมาตบเขาอีก มาตบเราอีกมาตบเราอีก มาตบแม่อีก